ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เจี๊ยบจะเอาสีค่ะ แล้วก็แบบของดอกไม้นะคะ มาให้ชมก่อนนะคะ งานชุดนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็นะคะจะทำควบคู่กันไปค่ะ ออเดอร์นะคะ จะเป็นออเดอร์ล็อตส่งออกนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังผลิตนะคะ เร่งผลิตให้กับคุณพี่นะคะ ที่ออเดอร์เป็นงานส่งออกมานะคะ ค่อนข้างแน่นมากค่ะช่วงนี้นะคะ แต่ว่าเคลียร์คิวนะคะ ให้ได้ทุกท่านทุกบ้านเลยนะคะ ชุดนี้เสร็จก่อนนะคะ ก็ run คิวให้ก่อนนะคะ ออเดอร์มาก่อน run คิวให้ก่อน แล้วก็เจี๊ยบพร้อมส่งวันนี้นะคะ ชุดนี้ก่อนนะคะ ก็นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะเอาสีให้ดูนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ให้ดูแต่ละสีแล้วก็ แต่ละแบบนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบให้ไล่ให้ดูแต่ละรายการเนาะ ขออนุญาตมาเป็นคลิปนะคะ วันนี้เนาะมาเป็นคลิปเอาสั้นๆค่ะ ไม่นานนะคะ นะคะ มามาสั้นๆแบบไม่นานค่ะ ก็นะคะสีแรกเลยเป็นกลีบบัวนะคะ เป็นกลีบบัว สีนี้เป็นสีที่ค่อนข้างหรูหรานะคะ เป็นสีที่ค่อนข้างหรูหรา แล้วก็เป็นที่นิยมในช่วงนี้นะคะ เป็นกลีบบัวค่ะ เป็นงานกลีบบัว ในหนึ่งแพ็คที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ จะ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยกลีบนะคะ เป็นกลีบบัวขนาดกลางค่ะ เป็นกลีบบัวขนาดกลางนะคะ เป็นสีแดงเบอร์กันดี้ค่ะนะคะ เป็นสีแดงเบอร์กันดี้ขนาดกลางนะคะ กลีบนะคะ ความกว้างของกลีบประมาณสี่จุด ประมาณ สี่จุดห้า นะคะ ความยาวนะคะ ความยาวของกลีบก็ประมาณเจ็ดเซนนะคะ ประมาณเจ็ดเซน สี่จุดห้า นะคะ โดยประมาณวัดความกว้างนะคะ ความกว้างด้วยประมาณ สี่จุดห้า นะคะ ความยาวคือคือเจ็ดเซนค่ะนะคะ ถ้าใครที่ชอบในงานกลีบบัวกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรียนเชิญแบบนี้นะคะ ไม่ติดก้านนะคะ ไม่ติดก้านแบบนี้ค่ะ ใครอยากได้ความ ความยาวของก้านหรือจะเอาไปขึ้นรูปงานแบบไหน จะสะดวกมากถ้าเกิดไม่ติดก้านแบบนี้นะคะ เป็นกลีบบัวสีแดงเบอร์กันดี้นะคะ ค่อนข้างหรูหราในสีนี้นะคะเนาะลองดูนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ในงานกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ หนึ่งแพ็คนะคะ คือหนึ่งร้อยกลีบค่ะนะคะ แจ้งมาเพิ่มเติมได้เลยเนาะ แบบที่สองนะคะ ที่เป็นที่นิยมกันนะคะ เป็นที่นิยมค่อนข้างมากเช่นกัน กุหลาบนะคะ เป็นกุหลาบขนาดประมาณสี่เซนนะคะ เจี๊ยบวัดความกว้างให้ดูนะคะ ประมาณสี่เซนค่ะนะคะ สี่เซนนะคะ เป็นกลีบ แบบนี้นะคะ ดีเทลกลีบค่ะ นะคะ สวยแบบนี้นะคะ สวยสีขาวนะคะ แล้วก็มีก้านที่ค่อนข้างยาวให้เราจับได้ถนัดและก็สะดวกเลยนะคะ สีขาวคือสีที่เข้าได้กับทุกสีเหมือนที่เจี๊ยบเคยบอกทุกๆคลิปเลยนะคะ เป็นสีพื้นฐานที่เราควรมีติดบ้านนะคะ จะดีมากเลยหยิบขึ้นมาใช้ตอนไหนก็ได้นะคะ แบบนี้คือขนาดสี่เซนค่ะนะคะ ดีเทลงานคือเป็นแบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ น่ารักนะคะ แบบนี้ขึ้นรูปงานต่างๆได้สวยนะคะ แล้วแต่ว่าไอเดียเราจะเอาไปทำแบบไหนนะคะเนาะ อันนี้คือสีขาวออกเป็นขาวธรรมชาตินะคะ หรือบางคนจะเรียกขาวครีมนะคะ หรือบางคนเรียกขาวธรรมชาติก็ได้นะคะ จะไม่โอโม่ จะไม่สว่างจนเกินไปนะคะ พอไป match กับสีอื่นๆได้ดีเลยค่ะนะคะ match ง่ายนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นพลัมค่ะนะคะ เป็นพลัมกุหลาบพลัมค่ะนะคะ สไตล์เขาจะเป็นกุหลาบแบบเอ่อ เอ่อลักษณะของกลีบเขาจะหุ้มๆนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ หุ้มๆขึ้นมานิดนึงนะคะ แบบนี้ detail นะคะ ก็จะมีก้านนะคะ ให้เราได้จับสะดวกเหมือนเดิมค่ะ มีก้านยาวพอสมควรนะคะ เป็น plum rose นะคะ ตัวนี้สีน่าสนใจมาก สีนี้กำลังฮิตนะคะ เห็นพี่ๆน้องๆออเดอร์กันมาเยอะมากนะคะ ช่วงนี้คือนูดค่ะ nude color นะคะ nude color ออกเอ่อเขาจะออกเป็นสีที่ smooth soft นะคะ แล้วก็ เอ่อแนวเขาจะ คลาสสิกอะค่ะ สีนี้สวยนะคะ ลองดูนะคะ ถ้าใครมีไอเดียเนาะ เจี๊ยบสามารถทำเป็นตูม แย้ม แล้วก็บานให้ได้นะคะ ชุดนี้คือออกตูมค่ะ เป็นออกตูมนะคะ แล้วก็ถ้าบานก็จะคือขยายใหญ่ขึ้นเนาะ แบบนี้นะคะ plum rose นะคะ แบบนี้สีนูดค่ะ สวยมากนะคะ สวยมากๆนะคะ ถ้าใครมีไอเดียหรือชอบแนวนี้เรียนเชิญนะคะ แนะนำเลยค่ะ สีนูดค่ะนะคะ nude color นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นซากุระ อ่า ซากุระใหญ่ค่ะ ซากุระใหญ่ ปกติเราจะมีดอกซากุระนะคะ ซากุระ blossom นะคะ ปกติแล้วก็จะเป็น mini blossom ตัวนี้นะคะ เจี๊ยบจะเรียกเขาว่าเป็นซากุระขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึง หน้าดอกนะคะ วัดได้ประมาณนะคะ ประมาณสามเซนครึ่งนะคะ เกือบสี่เซนถ้าขยายจริงๆนะคะ ขยายในที่นี้คือบานกลีบออกไปค่ะ บานตัวดอกออกไปนะคะ ขยายได้อีกนิดหน่อยนะคะ สีนี้นะคะน่าสนใจนะคะ ก็คือสีชมพูอมม่วงนะคะ Dusty Rose นะคะ ถ้าใครชอบแนวนี้แนวสีนี้นะคะ เจี๊ยบแนะนำเลยนะคะ แบบนี้คือเจี๊ยบจะเรียกว่าซากุระใหญ่ มีก้านให้เราได้จับถนัดเช่นกันค่ะนะคะ ให้เราได้จับถนัดเช่นกัน นะคะ สีนี้คือชมพูอมม่วงค่ะ Dusty Rose สวยมากนะคะ คลาสสิกนะคะ อีกสีหนึ่งนะคะ อย่างที่เจี๊ยบเคยพูดให้ฟังหลายๆคลิป น้ำตาลเข้มนะคะ สีนี้วินเทจมากนะคะ วินเทจมากๆ สวยมากนะคะ เป็นออกน้ำตาลไหม้นะคะ ออกน้ำตาลไหม้สวยมากเลยค่ะนะคะ เป็นดอกเหมือนกันค่ะ สองแบบนี้นะคะ คือซากุระใหญ่ นะคะ มีก้านนะคะ ให้เราได้จับถนัด มีตัวเกสรอยู่ข้างในเป็นสีครีมนะคะ แบบนี้ตัดกันมาสวยมากเลยสีนะคะ สวยมากๆนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นงานกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเช่นเดิมค่ะนะคะ เป็นงานกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเช่นเดิมค่ะนะคะ เช่นเคย ใครที่ชอบแนวกระดาษสาแท้นะคะ ลองดูค่ะ เจี๊ยบมีหลายแบบนะคะ ดอกไม้อยู่หลายแบบนะคะ ให้เราได้เลือกนะคะ ให้พี่น้องๆได้เลือกแล้วแต่ความชอบเนาะ ถ้าใครชอบแบบไหนเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมแจ้งมาได้เลย คลิกเข้าไปดูก่อนก็ได้นะคะ หน้า Facebook เจี๊ยบจะมีอัลบั้มรูปไว้ให้ดูนะคะ เป็น ดอกไม้หลายๆแบบให้เราได้เลือกค่ะ ว่าเราจะใช้แบบไหนนะคะ ดอกไม้กระดาษสารินลษานะคะ ลองเข้าไปชมก่อนนะคะ ในช่องทาง YouTube เจี๊ยบมีวิธีทำนะคะ ให้สำหรับดอกไม้ทุกแบบเลย ถ้าใครอยากจะได้เป็นชุดอุปกรณ์นะคะ ให้เราได้ไปฝึกทำนะคะ หรืออยากจะเอาไปต่อยอดเป็นรายได้เสริมเป็นอาชีพนะคะ เจี๊ยบยินดีให้คำแนะนำสำหรับการวิธีทำนะคะ ทุกดอกนะคะเจี๊ยบมีคลิปสอนทำไว้แล้วทุกดอกคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ช่องก็คือดอกไม้กระดาษสารินลษานะคะ ใช้ชื่อเดียวกันเนาะนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับออเดอร์ ทุกบ้านนะคะ สำหรับออเดอร์ทุกๆบ้านทุกๆท่านนะคะ ที่ออเดอร์ช่วงนี้มา ไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ส่งออกก็เช่นกันนะคะ เจี๊ยบ run คิวแล้วก็ตอนนี้กำลังเร่งผลิตให้กับทุกๆบ้านทุกๆท่านเลยนะคะ ชอบแบบไหนสีอะไรแจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้เดี๋ยวเจี๊ยบออกเดินทางให้นะคะ เพิ่มเติมมานะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรและไลน์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง โทษค่ะ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด แปด หนึ่ง สี่ ค่ะนะคะ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด แปด หนึ่ง สี่ นะคะ โทรและไลน์ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเลย ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกบ้านนะคะ ขอบพระคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ออเดอร์กันเข้ามาอย่างล้นหลามมากในช่วงนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ